คุณกำลังฟังหยางฮั้ว podcast
อย่างฮั้ว podcast
เด็กต่างจังหวัดสองคนอย่างเราครับ คุณฮั้วครับเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม ครับอาจจะอยู่กับหลายคนได้
<laughs> ก็ได้ คนต่างจังหวัดส่วนมากก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้เรามาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับว่าทำไมบ้านนอกต้องเข้ากรุงครับ
นั่นนะสิ
คุณกำลังฟังหยางฮั้ว podcast สวัสดีครับ
อย่างฮั้ว podcast
คุณฮั้วครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเรามีเรื่องมาหนึ่งเรื่องอีกแล้วเขาบอกว่าเหตุผลที่คนต่างจังหวัดส่วนมากเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมีไม่กี่อย่าง
ครับ
คุณเล่าก่อนดีกว่าว่าเหตุผลของคุณเนี่ยทำไมคุณถึงต้องเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อ้าวผมคนกรุงเทพไม่ได้เหรอไม่ได้แล้วนี่หว่า
ไม่ใช่ คุณ
EP แรกเราเผยตัวไปแล้ว
คุณเป็นคนเหนือชัดๆใช่
เราเปิดเผยตัวตนไปแล้วว่า EP แรกเราเป็นคนเหนือนะครับ
ครับ
พูดนางสาบเมือง
ครับ
หลังจากมี EP 1เนี่ย
ครับ
คนก็เริ่มทักทายมาละพอมี EP 1อ่ะก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาหัวพูดอ่ะ
ครับ
สาบเมืองจริงด้วยว่ะ
<laughs> มีคนเริ่มทัก
เริ่มทัก
เออ ครับครับ
ก็ผมเนี่ยเข้ามาจากเชียงใหม่ใช่ไหมมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าเรื่องงานเป็นหลักเรื่องงานเป็นหลัก
ครับ อืม คุณนี่คือโตที่เชียงใหม่เลย
ใช่ผมนี่ไปหลายที่
อ๋อ คุณเป็นคนระยองนี่ป่ะ
ผมเชียงใหม่
เออ
ผมเชียงรายแล้วก็ระยองแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพครับตอนนี้กรุงเทพ
ครับ ครับ กรุงเทพนี่คือเข้ามาตอนไหนครับ
เข้ามาตอนประมาณ20กว่าแล้วเข้ามางานด้วยงานเลย
เออ ก็คือเข้ามาเล่นดนตรีโดยเฉพาะ
ใช่
ใช่ไหม
มาที่เนี่ยมาเพราะว่าวง nap a lean เลย
เรียกว่าก็คือน่าจะเป็นความจำเป็น
ก็เป็นความฝัน
จำเป็นไหม อ๋อ
เป็นการวิ่งตามความฝัน
ครับ
และคิดว่าการมาที่กรุงเทพเนี่ยมันจะตอบโจทย์ความฝันได้หลายๆอย่างก็เลยตัดสินใจมากรุงเทพก็กรุงเทพบะ
<laughs> แบกของเข้ามาเลย สำหรับผมเนี่ยผมน่าจะเป็นความอยาก
คุณอยากอยากอะไร
คือได้เป็นความอยากเนี่ยคือผมน่าจะหลงแสงสี
<laughs> เฮ้ยคุณหลงแสงสีเหรอลำปางก็มีมดยิ้มนะ
ใช่ <laughs>
คือแสงสีก็ดีนะมดยิ้ม
คือผมเนี่ยมีความคิดตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าการอยู่ใกล้พ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ได้
คือผมเรียนประถมที่ลำปาง
เพราะว่าแม่ติ๋มชอบซื้อไส้กรอกอีสานมาให้กิน
อยู่ ที่โรงเรียนกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่เป็นคุณครู
ครับ
ผมรู้สึกว่าการมีคุณแม่เป็นคุณครูอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ผมไม่มีอิสระ
เดี๋ยวใครก็ไปฟ้องแม่
เดินไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนโอ
เฮ้ยนี่มันลูกครูติ๋มนี่นะ
ไม่โอก็ฟ้อง
น้องหยุงหยางหยุงหยาง
<laughs> ผมย้ายโรงเรียนเลยตอนนั้น
ย้ายเลย
ผมย้ายโรงเรียนหนีเลย
โมโห
โมโห ก็เลยกลายเป็นว่าความคิดเนี่ยผมก็เลยมีความคิดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่าการอยู่ไกลพ่อแม่เนี่ยมันจะทำให้ผมโตขึ้น
ใช่ครับ
ผมก็เลยอยากมาอยู่กรุงเทพด้วยการเข้ามาตอนเรียนมหาลัย
ครับ
ครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเอนทานเนี่ยมี4อันดับนะ ผมเลือกจุฬาก่อนเลยอันดับแรก
อ่า ติดเลย
ไม่ติดดิ
ติดจุฬา
<laughs> ผมไม่อยากอยู่กรุงเทพไงผมก็เลย
แต่ เลือกจุฬา
เลือกจุฬาเลยผมตอนนั้นผม
รุ่นเรานี่มีโควต้า
เออ
มีเอนทานมีโอเน็ตเอเน็ตอะไรรุ่นแรกเลยนะใช่ไหม
อ่า ครับ แต่ผมนี่ลังเลด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ตอนนั้นนะยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร
เออ อ่า
ผมเลือกมั่วเลย
ครับ
คุรุอาร์ต
ครุอาร์ต
จุฬา
เฮ้ยเฟี้ยวนะ
เออ
ครุอาร์ตจุฬา
ผมนี่เลือกมั่วเลย
คือมีคำว่าอาร์ตกูว่าเราคิดว่าโอ้กูอาร์ตแน่ๆแล้วคณะนี้
คือด้วยความลังเลเนี่ยก่อนเลยคือผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเด็กต่างจังหวัดส่วนมากเนี่ยอยากมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็เหตุผลมันต่างกันไป
อ่า
ผมคือแสงสีใช่ไหมผมครูอาร์ตสองคือมอเกษตรมนุษย์อิง
มนุษย์อิง
<laughs> ใช่
มีครุอาร์ตมนุษย์อิง
ใช่ ภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยคนทั่วโลกต้องใช้
มนุษย์อิง
ใช่
สุดยอดไม่ธรรมดาก็คือ
ผมเลือกแต่กรุงเทพเลย
หนึ่ง หนึ่งในเหตุผลคือจบมปลายเนี่ย
ครับ
เหตุผลในการมากรุงเทพของคุณเนี่ยก็คือการเรียน ก็คือมาศึกษาต่อนั่นเอง
ใช่ ศึกษาต่อ สามผมเลือกมช
เรื่องมช
แมสคอม
เอ้ยคณะเดียวผมนี่
<laughs> ใช่
เราเกือบได้เป็นเพื่อนคณะกันแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อันดับสี่ผมเลือกลาดกระบัง
ลาดกระบัง
คณะคุณจะตกใจ
คณะอะไรครับ
วิทยาศาสตร์สถิติประยุกต์
ไอ้เย้เอ๊ะวิทยาศาสตร์สถิติประยุกต์
คุณดูเนี่ยคือเหตุผลของการมากรุงเทพของผมเนี่ย
เอ้ย
มันคือการที่แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองเลย
เออ
ว่ามาทำไมอ่ะแต่คุณดูการเลือกของผมดิ
เออช่วงนั้นมันเป็นเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะการที่แบบว่าเรียนจบม.6
เออคุณ
แล้วจะไปต่อมหาลัยต่อคณะอะไรมหาลัยไหน
ใช่ ใช่
มันเป็นช่วงที่ เอาตรงนะ เราในย้อนมองตัวเองในตอนนั้นอะ
ครับ
มันไม่รู้เฮียอะไรเลยเว้ย
ใช่ไม่รู้เลย
เออไม่รู้อะไรเลย
ก็เลยบอกว่าเนี่ยการเลือกทั้งหมดของผมเนี่ยกรุงเทพ3
เออ
เชียงใหม่1เพราะมันใกล้บ้าน
ครับ
ติดลาดกระบังครับ
ติดอันดับสุดท้าย
อันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าที่เลือกสแตทเนี่ยเพราะว่าคะแนนเขาต่ำ
อ๋อก็คือชื่อคะแนนเอ้ยชื่อคณะเต็มๆชื่อว่า
คะแนนน้อย วิทยาศาสตร์สถิติประยุกต์
ไอ้เยเท่เด็กวิทยาเออแต่เป็นวิทยาสแตท
<laughs> วิทยา เนี่ยก็เลยดูเหตุผลของการมากรุงเทพของคนเราเนี่ยอาจจะต่างกันไป
ครับก็คือคุณมาเรียน
ผมมาเรียนแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมอยากมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าผมไม่หลงแสงสี
เฮ้ยแต่จริงๆผมก็มาเรียน
อ่า
เพราะว่าตอนที่อยู่เชียงใหม่ผมยังเรียนไม่จบ
ครับคุณแมสคอมมช
แล้วผม ใช่
ครับ
แล้วผมเนี่ยnap a lean มากรุงเทพใช่ไหมผมก็มาแล้วผมก็มาเรียนต่อ
ครับ ครับ
ที่รามคำแหง
ครับ
เออผมก็มาเรียนเหมือนกัน
ก็กรุงเทพเหมือนกัน
ใช่คณะการสื่อสารมวลชนนะครับ
นั่นแหละพอผมลาดกระบังเสร็จแล้วผมก็ซิ่ว
ครับ
คราวนี้ไปมอกรุงเทพเลย
ซิ่วนี่แปลว่าอะไร
ซิ่วนี่แปลว่า ออกเองไม่ใช่ retire
มันเหมือนแสลงการซิ่วนี่คือการแบบปีหนึ่ง
ใช่ ใช่ เป็นเด็กซิ่วผมเรียนครึ่งเทอมเลยครึ่งปี
ครึ่งเทอม
1.4
โอ้โหไม่ธรรมดา
เนี่ยถึงบอกว่าเหตุผลหลักๆเลยคือผมแค่อยากมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
โดยที่ผมไม่ได้สนว่าคณะจะเรียนเป็นคณะอะไรด้วยซ้ำ
อยากโบยบิน
ใช่ 1.4 ผมลาออกมาแล้วก็ มาอยู่กรุงเทพนั่นก็คือเหตุผลเริ่มต้นในการมากรุงเทพของผม
ก็คือมาเรียนต่อ
มาเรียนต่อ
มากรุงเทพด้วยเหตุผลที่ว่ามาเรียนต่อเลยก็คือเพราะฉะนั้นก็คือการเดินทางมาเพื่อศึกษาต่อ
ครับ คืออย่างคุณนี่คือมาตามความฝัน
คนต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
มันมีเขาเรียกว่า ความจำเป็นต้องมาอยู่กรุงเทพเนี่ยหลากหลายแตกต่างช่วงอายุ
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นเด็กจบม.6 ก็คือแน่นอนก็คือมาเรียนต่อ
ใช่
หรือว่าคนที่ทำงานแล้วก็คือเข้ามาทำงานเปลี่ยนงาน มีอะไรอีก
คืออย่างคุณเนี่ยผมถามก่อนว่าตอนคุณอยู่ ที่มัธยมเนี่ยเชียงใหม่ปะ
เชียงใหม่
เพื่อนคุณเนี่ย100 คนเนี่ย มากรุงเทพกี่คน
ห้องผมเยอะ
กี่คน
จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรรังสิต
ประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์กี่คน
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 30-40%
โอ้เยอะนะเห็นไหม
มากรุงเทพหมดเลยใช่
ก็คือเหมือนผมประมาณนั้นเหมือนกัน
อืม
30-40% มากรุงเทพเหมือนกัน นั่นแปลว่าคนที่อยากเข้ากรุงเทพเนี่ยเพราะว่าคิดว่ากรุงเทพเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่มาแล้วคุณจะสำเร็จคุณจะ success ได้ในการเดินทางมาจากบ้านนอกของคุณ
อืม แต่อย่างผมเนี่ยผมเรียนที่มงฟอร์ตเชียงใหม่
อืม ครับ
มันจะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันจะเป็นมีมหาลัยที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็คือมช
มช
มชเนี่ยก็เป็นมหาลัยที่เทียบเท่ากับมหาลัยที่กรุงเทพเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมากรุงเทพก็เลยยังประมาณแบบ30%
อือฮึ
แต่ว่าผมคุยกับรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนที่มาจากจังหวัดอื่นๆที่ไม่มีมหาลัยของตัวเองอ่ะ
ครับ
เกิน50%เข้ากรุงเทพหมดเลย
อือหือ
แต่อย่างผมอ่ะเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับ ครับ
มันมีมชไง
อือฮึ
แต่อย่างลำปางอ่ะก็มชเยอะลำปางก็มา
อ่าใช่
ลำปางอ่ะมาเชียงใหม่เยอะ
เยอะ ก็ถึงบอกว่าเกือบ 70%ก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะมีกลุ่มก้อนที่แต่ก็ถือว่าเกือบครึ่งนะที่มาอยู่กรุงเทพมหานคร
อืม ใช่ อย่างคนรุ่นน้องผมอยู่แบบสมมติราชบุรีอย่างเงี้ย
ครับ
กรุงเทพคือ80%เลยที่มาเรียนต่อ
อืมเพราะว่า
คือจบม .6 ปุ๊บกรุงเทพหมดเลย
มหาลัยไม่มี
ไม่มีคิดว่ามีแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกแรกของพวกเขาแน่นอนอ่ะ
อ่ะ อ่ะงั้นเรามาดูกันว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งการเรียนละ
การเรียนเพราะว่ามหาลัยอะครับ
ครับ
ผมดูในวิกิพีเดียนะครับผม
ครับ
การจัดอันดับเนี่ย ของ QS World University Ranking นะครับผม
สุดยอด
คือต้องบอกว่า10อันดับเนี่ย
ครับ
มันมี4มหาลัยที่อยู่ใน top 5อ่ะ
ครับ
ก็คือเป็นกรุงเทพไปหมดละจุฬา มีมหิดล
ครับ
ธรรมศาสตร์
ครับ
เกษตรศาสตร์ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ย
ครับกรุงเทพหมด
กรุงเทพหมดก็คือจะมีแค่เชียงใหม่มหาลัยขอนแก่นแล้วก็สงขลานครินทร์
ก็มหาลัยใหญ่
ใช่ที่ของจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพ
ของจังหวัด ครับ
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยที่มันอยู่ใน top 5 top 6เนี่ย
ครับ
มันเป็นกรุงเทพหมดเพราะฉะนั้นก็คือเหตุผลในการมากรุงเทพอาจจะเป็นการเรียนต่อซะเยอะ
นั่นแบบ เยอะเนาะ
แล้วถามว่าเรียนต่อเรียนจบเนี่ย
ครับ
ทำงานที่ไหน
กลับบ้านไหม
ก็ต้องทำงานกรุงเทพอีกอะ
ใช่
ถูกปะ
ใช่เพราะว่า
หลายๆคนที่ศึกษาต่อกรุงเทพเรียนป.ตรีจบใช่ป่ะทำงานกรุงเทพต่อก็ประมาณ
ครับ
90% อะ
โอเค 90% หลังจากการเรียนที่กรุงเทพเนี่ยแล้วทำงานต่อเลยเนี่ย 90% แต่ว่ายังมีคนที่เรียนจบต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาทำงานกรุงเทพก็เยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเยอะไปกว่าเดิม
ใช่
คนก็เข้ากรุงเทพกันเยอะแยะมากมาย
นั่นหมายความว่าเหตุผลที่2เนี่ยที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการงาน
ใช่อย่างผมไงผมอยู่เชียงใหม่ของผมทำร้านอาหาร
ครับ
ผมทำพิธีกรทำช่างภาพทำดีเจนะครับ
โอ้ทำเยอะทำเยอะ
ผมเปิดร้านขายเสื้อผ้าผมขายเสื้อยืด
ครับ ครับ
ผมอยู่เชียงใหม่มันทำได้หลายๆอย่างในวันเดียว
อืม
ผมอยู่ที่นู่นผมก็ชิลของผมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าพอทำ nap a lean อะ
ครับ
เพลงมันเริ่มมาใช่ป่ะ
อือฮึ
มีค่ายชวนไปเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องอยู่กรุงเทพ
ใช่
สื่อมวลชนอยู่กรุงเทพหมดศูนย์กลางในการให้สัมภาษณ์ไปสื่อวิทยุถ่ายรูปออกข่าวเล่นคอนเสิร์ตกรุงเทพหมดเลย
อือฮึ
ก็เลยมีความจำเป็นต้องมาอันนี้ก็คือในแง่ของความจำเป็นของงานผมสายงานก็คือผมอยากใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินอยากออกอัลบั้ม ก็ต้องมากรุงเทพอ่ะ
มาพูดเรื่องหัวข้อนี้ถ้าเรื่องการงานเนี่ยเราจะมีหลายหัวข้อที่บอกว่าถ้าเรากลับบ้านเนี่ยเราจะไม่มีงานทำอันนี้เรื่องจริงไหม คุณทำรายการทีวีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยณตอนเนี้ย คุณคิดว่า มันมีความจำเป็นไหมที่เราต้องอยู่กรุงเทพเพราะเรื่องงาน
ผมคิดว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยแทบจะฟันธงเลยว่าจำเป็น
ครับ
แต่ในยุคสมัยนี้มันมีความกระจายมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีนะครับที่มันสามารถทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้อย่างพวกยูทูบเบอร์เนี่ยสามารถถ่ายรายการที่จังหวัดไหนก็ได้
ครับ
แต่อาจจะมีความจำเป็นต้องพบปะลูกค้าสมมุติว่าสินค้าเข้าสินค้าน้ำดื่มเครื่องดื่มอันนึงเข้า
อืม
ต้องมาประชุมเพื่อมา brief งานกันว่าเนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ขอดูตัวจริงขอเห็นหน้าขอพูดคุยอยากรู้ attitude มันก็มีความจำเป็นต้องไปเจอหน้าลูกค้าแบบ อาจจะต้องเข้ามากรุงเทพอยู่ดี
อืม
อาจจะเจอน้อยอาจจะไม่ต้อง base กรุงเทพก็ได้แต่อย่างน้อยก็ต้องมาสมมติยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าอาชีพอื่นๆที่สามารถทำที่ต่างจังหวัดได้ พูดถึงรายการทีวีใช่ไหม
ครับสมมติอะไรก็ได้ผมแค่ตีต่างขึ้นมา
ก็ผมคิดว่ามันก็ โอกาสมันมากขึ้น
อืม
มีความเป็นไปได้มากขึ้นที่จะทำงานอยู่ที่พื้นเพภูมิลำเนาของตัวเองได้
ครับ
ในยุคปัจจุบันปี 2020 แล้วตอนนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ย
โอเคครับอ่ะมันจะมีเหตุผลอื่นอีกไหมนอกจากการเรียนแล้วก็การงานผมว่า มันมีเหตุผลคือการย้ายตามครอบครัวมา
แต่งงาน
แต่งงาน
สมมุติเราได้ภรรยาเป็นคนกรุงเทพ
ใช่
เราก็อาจจะต้องมาอยู่นี่เพราะว่าพ่อตาแม่ยายเขาก็อยากให้มาอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
อะไรก็ว่ากันไป
เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลอ่ะมีการเรียนแล้วมีการงานแล้วมีการย้ายภูมิลำเนาตามครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหม่แล้วคุณว่ามีอะไรอีก
มีอะไรอีกเหรอที่ต้องมากรุงเทพเหรอ
ใช่การมาอยู่เลยนะเพราะว่า
ก็
คือจะมีเพลงลูกทุ่งที่เขาบอกว่า มาอยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าไม่ได้ดีก็ไม่กลับบ้านด้วยนะ
เพราะว่า เอาง่ายๆเวลาคุณขึ้นแท็กซี่เนี่ยคุณเคยคุยกับคนขับไหม
ครับ ชอบคุย
ผมก็ชอบคุยเหมือนกัน
ใช่
คือประมาณ 80%เนี่ยผมคุยกับเขาแล้วเขาจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่ภาคอีสาน
อีสาน
คือตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่
เขาก็จะบอกว่า ส่วนใหญ่นะครับคนขับแท็กซี่เนี่ยเขามีที่เยอะนะ บางคนเนี่ยเป็นเจ้าของไร่เจ้าของนา
ครับ
ผมถามว่าส่วนใหญ่เขาจะมากรุงเทพเพื่อขับแท็กซี่ในช่วงที่มันเป็น seasonal ของการที่แบบว่าเป็นหน้าแล้ง
อ่ะฮะ
เป็น season ที่ปลูกข้าวไม่ได้
หน้าฝนบ้างอะไรบ้าง
ห น้าแล้งหน้าฝนเขาก็ไปอยู่ปลูกข้าวสิ
ครับ อ๋ออ่า
เออก็คือทำพาร์ทไทม์ในกรุงเทพก็คือขับแท็กซี่เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่นู่นเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า คนที่ทำสวนทำไร่อ่ะก็คือจะทำสวนทำไร่
อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตทำมาเป็นรุ่นๆใช่ไหม เขาว่างจากการทำสวนทำไร่เนี่ย เขาไม่รู้ทำอะไร
อือฮึ
ก็เลยเข้ากรุงเทพมาขับแท็กซี่
ครับ
ก็เป็นเหมือนการหาเงินแบบช่วงพาร์ทไทม์พอถึง
อือฮึ
seasonal ของการปลูกข้าวเขาก็กลับไปปลูก
กลับบ้านอีสานไป
ใช่ประมาณนั้นที่ผม
ครับ
ได้คุยมานะ
ก็แปลว่า กรุงเทพมหานครก็เป็นศูนย์รวมในการของการทำงานซะส่วนใหญ่ทีเดียวเหมือนกัน
ใช่ก็เป็นเมืองหลวงไงมันเป็นศูนย์กลางเพราะว่าอย่างพี่แท็กซี่บางคนเขาบอกว่าถ้าจังหวัดเขาอะมีแท็กซี่ให้ขับเขาก็ขับ
เออ ครับ ครับ อืม
แต่แท็กซี่มันมี ที่กรุงเทพไหม
อืม
อย่างจังหวัดอื่นเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันก็อาจจะพอจะมีบ้าง
เริ่ม
เริ่ม
มีแต่ก็ยังไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเอางี้มาดูถึงการพอเราสองคนอย่างเงี้ยเป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งคู่
มีบ้าง ใช่ ครับ
การเข้ามาอยู่กรุงเทพมหานครของคุณเนี่ยคุณว่ามีความยากง่ายมีความลำบากมีความสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าพูดถึงกรุงเทพในมุมมองแล้วก็ความคิดที่เป็นแบบเหมือน stereotype ของคนกรุงเทพหรืออะไรที่คนมองอ่ะ
ครับ
ก็จะมีวุ่นวาย
วุ่นวาย
การจราจรติดขัด
ติดขัด
อากาศร้อน
อืม
คนแก่งแย่งชิงดีมีความเห็นแก่ตัว ค่าครองชีพสูง
ไม่มีดีเลย
อันนี้คือที่ทุกคนมองเนอะปะ
อ่า
คนต่างจังหวัด
ทุกคนจริงๆเลยนะ
ต่างจากทุกคนต่างก็พูดว่าโอ้ยมันวุ่นวายมันเบียดรถ BTS เนี่ยแย่งกันขึ้นแบบโอ้โหไม่มีน้ำใจ
อือฮึ
แต่ในมุมมองผมนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องค่าครองชีพเรื่องสังคมเรื่องอะไรอะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่ไอสิ่งที่คุณพูดมา
อือฮึ
มันมีหมดเลยเว้ย
อืม
ทุกที่ในประเทศไทยอ่ะไม่ต้องกรุงเทพอ่ะก็มีคนแล้งน้ำใจมีคนแข่งแย่งชิงดีมีคนที่ เห็นแก่ตัว
ครับ
การจราจรติดขัดบ้านผมเชียงใหม่เนี่ยผมกล้าพูดเลยก็ไม่น้อยหน้ากรุงเทพเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้แน่นละ
แน่นยับเยินหมดเลยนะครับขึ้นดอยสุเทพนี่ประมาณ2
ครับ
ชั่วโมงอะไรเงี้ยขึ้นลงอะแบบนานอะ
<chuckles> นานนาน ครับ
รถติดอะเพราะฉะนั้น
ก็แบบครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าพูดถึงเรื่องการงานการเงินค่าครองชีพนะ
อือฮึ
ผมคิดว่าเราเลือกได้มันอยู่ที่ตัวเราอะนะครับว่าเราจะเลือกที่จะกินอะไร
ครับ อือฮึ
มัน ในกรุงเทพเนี่ยข้าวจานละ20 บาทผมก็กินมาแล้ว
ครับ
นึกออกไหมไก่ไม้ละ5 บาทก็มีแต่มันอยู่ที่คนที่บอกว่าค่าครองชีพสูงอ่ะเขากินอะไรมากกว่านึกออกไหม เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการมาตรงเนี้ยของผมเนี่ย มันเหมือนมาทำตามความฝันใช่ไหมผมทำวงดนตรีผมอยากจะมีค่ายเพลงอยากจะถ่ายรูปอยากออกทีวี
ครับ
อยากเล่นคอนเสิร์ตก็ได้เล่นได้เล่น
อยู่ <chuckles>
festival ได้ออกอัลบั้มได้อยู่ค่ายเพลงได้ถ่ายแฟชั่นเซ็ตลง
อ่าฮะ
magazine อย่างที่เราฝันตอนเด็กๆเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
มันก็คือต้องมากรุงเทพแหละแต่ใน
อ่าฮะ
part ของความยากลำบากที่เขาพูดมาผมคิดว่ามันอาจจะยากช่วงแรกๆที่เราอาจจะรู้สึกว่าหนึ่งมันมีความ
อืม
homesick แน่ๆแหละอยู่บ้านตื่นเช้ามามีแม่ทำกับข้าวให้กินใช่ไหมอยู่นี่ต้องหากินเองใน part ที่ต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละมัน part ที่ยากเป็น part ที่เราต้องเลือกให้ดีว่าเราจะคบใครจะใช้ชีวิตอยู่กับสังคมแบบไหนใช่ไหมฮะถ้าเรารู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยมันแย่ว่ะคนแย่งแล้วก็แบบตีสนิทเพื่อใช้ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่กับว่าเราอะคบใครนึกออกไหมเราเลือกสแกนคนที่จะมาคบเป็นเพื่อนได้ดีแค่ไหนผมก็มีเพื่อนกรุงเทพมากมายที่ไม่เคยเอาเปรียบผมเลยแล้วก็สนิทสนมกันอย่างดีช่วยเหลือกันตลอดเวลามีปัญหาเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเลือกที่จะคบหรือว่าเลือกที่จะกินเลือกที่จะใช้ถูกหรือแพงยังไง
อืม อืม
ด้วยครับ
ก็เท่ากับการเป็นการปรับตัว
คือการปรับตัว
เพราะว่าอย่างเราสองคนเนี่ยน่าจะอยู่กรุงเทพกันมา10 ปีแล้วมั้ง10 กว่าปีไหม
นาน
ถ้าผมมาเรียนก็10 กว่าปีเนาะ
ผมประมาณ10
เนาะ
ผมประมาณเกือบ 10
ผมก็ 10 กว่าปี ถ้ามองถึงความยากลำบากของผมหรือว่าความ คิดถึงบ้านไหมอย่างที่บอกว่าที่ฮั้วพูดถูกหมดเลยเป็นการปรับตัวมากกว่า
อืม
แล้วพอมาเรียนมหาลัยเนี่ยเราเจอเพื่อน เพื่อนเด็กต่างจังหวัดของผมอะเยอะมาก
อย่างคุณน่ะเรียนจบมกรุงเทพอ่ะ
ใช่
ถ้าสมมติไปถามเด็กลำปางอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเรียนมกรุงเทพอู้รวย
เออใช่
ต้องใช้ของแพงต้องอะไรเนี่ย
ความจริงไม่มี
โอ้ผมไปเจอเพื่อนหยางแต่ละคนโคตรชิลนะครับผมบอกเลยแบบ
<laughs> แล้วก็เป็นต่างจังหวัดหมดแก๊งผมมันจะมี3จังหวัดใหญ่ๆ
เออเออ
หาดใหญ่ระยองและลำปาง
อ๋อต่างจังหวัดหมดเลยเออ
ใช่ก็จะมีเด็กกรุงเทพประปรายสองสามคนอะไรเงี้ยในแก๊ง10 คนก็จะมีต่างจังหวัดอยู่3ทีม
อ่าใช่
ก็เลยเนี่ยก็เลยมองว่าเอ้ยไม่คือไม่แปลกว่าทำไมเด็กเหล่านี้ถึงมาอยู่รวมกันได้
เออเหมือนที่เราพูดไป EP 1ไงว่า
ใช่
เอาไปเอามาในออฟฟิศอ่ะคนกรุงเทพจริงๆมีไม่กี่คนเองนะ
ใช่
ที่เหลือก็คือคนเหนือบ้างอีสานบ้างคนใต้บ้าง
ใช่
เออ
คราวนี้พอมารวมตัวกันเป็นเด็กแบบต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีความจริงใจ
ครับ
มันจะมีความเรียกว่าอบอุ่นและเราจะมีความรู้สึกว่าเด็กกรุงเทพเนี่ยเขาจะต่างจากเรา
อืม
ซึ่งผมว่าจริง มันจะมีความคิดบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน
อาจจะมีหั่นอย่าง
ใช่จะมีขั้นอย่างที่เขาจะคิดไม่เหมือนพวกเรา
ครับ
แต่พอพวกเรามารวมตัวเนี่ยมันบอกว่าพอมาอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเลยอยู่ได้อย่าง เรียกว่าราบรื่นนะสำหรับผมอะ
อืม
ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าการอยู่กรุงเทพมันคือความยากลำบากของผมเลย
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับในสังคม ไม่ว่าจะในจังหวัดนี้หรือจะย้ายบริษัทการย้ายบริษัทก็เหมือนการเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนจังหวัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปตั้งแง่กับที่ที่ใหม่ที่เราย้ายไปอ่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งดี
ใช่ ครับ อือฮึ
เราน่าจะศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็คิดว่าเราอ่ะจะอยู่แล้วก็จะเข้ากับสิ่งนี้ได้ยังไงสังคมเนี้ยเราจะอยู่ยังไงให้มันไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ ก็แปลว่าการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ
การปรับตัวนะเรื่องใหญ่
ผมพูดถึงเรื่องงานดีกว่ามุมมองของผมเนี่ยในเรื่องของงาน
อืม
ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยของผมเนี่ยคือ 100% ผมคิดว่าการกลับไปลำปางของผมครั้งเนี่ยงานทุกอย่างที่ผมทำในกรุงเทพตัวเนี้ยผมไม่สามารถทำได้เลย
เออก็ถูก
ใช่
พอพูดถึงเรื่องนี้ใน part
ทุกอย่างเลยของผมนะ
ใน ใน part ที่ผมเป็นนักดนตรีใช่ปะ
อ่าฮะ
ผมอยู่เชียงใหม่อ่ะตอนที่ผมเรียนมหาลัยผมร้องเพลงกลางคืนด้วย
ครับ
ผมเล่นดนตรีเนี่ยเล่น folk song เล่นเองร้องเองนะครับได้ชั่วโมงละ200 บาท
<chuckles> โอ้โหตอนนี้ก็ยัง200นะ
ก็ยัง200
อันนี้โหดมาก
คือพูดถึงว่าพอเข้ากรุงเทพเนี่ย
ครับ
มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาเป็นพี่ที่โรงเรียนเรียนโรงเรียนเดียวกันมาเขาเราเป็นนักร้องนำโพลีแคท
ครับ อืมพี่ณะ
ชื่อพี่ณะพี่ณะชวนไปเล่นกีตาร์กับเขา ที่ร้าน RCA
คอสมิก
ร้านคอสมิกที่ RCA
ครับ
ไปเล่นกันเนี่ยผมก็เออดีจะได้มีเงินใช่ไหม
อือฮึ
แล้วพอตอนเขาเล่นเสร็จเนี่ยเขาจ่ายตังค์มาให้ผม800เว้ย
<chuckles>
เรื่องนี้ตลกมาก
คุณเป็นไง
ผมเอาเงินทอนให้เขาไป 600ผมบอกพี่ครับผมรับขอรับเป็นวัน
<chuckles> เออ
ขอรับเงินเป็นรายวันเพราะว่าผมเล่นทุกๆวันอังคารไงผมคิดว่าเนี่ยทุกวันอังคารมี4ครั้งไง
<chuckles> มี 4 วีค
4 week ต่อเดือนเขาให้มาหมดเลยว่ะ
อ่า <chuckles>
800ผมขอรับเป็นรายวันแล้วกันครับผมกลัวว่าเดี๋ยวเอาไปใช้อะไรเงี้ยใช่ไหมเขางงกันเลยเขาเงียบกันเลยอะว่าอะไรของมึงเนี่ย
เออเออเออ
เออสรุปก็คือไอ้800นั่นคือของวันนั้นเว้ย
อืม ต่อวัน
ต่อวันอะผมโคตรอึ้งเลยก็เล่นเหมือนกันเนี่ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
เพลงคล้ายกันมากผมก็เล่นเหมือนเดิม
อืม ครับ
แต่ได้800
อ่าฮะ
ที่กรุงเทพ rate การเล่นดนตรีเขาจะเริ่มขั้นต่ำที่ชั่วโมงครึ่งแต่ที่เชียงใหม่เขาจะเล่นเบรกละชั่วโมงใช่ไหมที่กรุงเทพจะเป็นเบรกละชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยู่ที่นู่นน่ะผมร้องเพลงได้200ต่อชั่วโมงใช่ไหมแต่อยู่ที่กรุงเทพอ่ะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
ชั่วโมงครึ่งที่เนี่ยสตาร์ทแบบประมาณ800
800ขึ้นไป
ที่ผมเคยไปเล่นนะก็ยังไม่เคยต่ำกว่า700-800
อือฮึ อืม
ที่นู่นได้200
ครับ
บางที่ได้120บางที่ได้150 ที่ผมเล่น
โอ้โห
folk อ่ะเล่นอะคูสติกอ่ะ
สุดยอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่หลายคนนะเข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของรายได้ด้วย
รายได้เยอะกว่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพพวกช่างภาพ
ครับ
หลายๆคนที่ผมคุยด้วยอย่างเงี้ยสายช่างภาพสายนักดนตรีอย่างเงี้ยบอกว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยคือค่าแรงอ่ะมันเยอะกว่ามันแพงกว่า
ใช่ อย่างพวกเราสองคนเนี่ยถ้ามองเนี่ย ที่ผมกล้าพูดว่า 100% เนี่ยเพราะว่า1อ่ะเล่นดนตรีก่อนเลย
อืม
กลับไปบ้านเนี่ยมันก็ยังมีกลับไปบ้านเนี่ย คุณก็ได้เงินเท่าเดิม200 แล้วก็เป็นศิลปินเนี่ยก็ยาก
ใช่ก็เล่นโฟกก็200 อืม
ถ้ามีงานก็ต้องบินมาเล่นทีนึง
ใช่
อ่ะเราทำงานเป็นครีเอทีฟกัน อยู่ที่บริษัท ค่ายเพลง
อืม
สไปซี่
ถ้าทำที่เชียงใหม่ที่ลำปาง
ก็ไม่
ไม่มี
มีบริษัทแบบนี้
อืม
3พิธีกรที่เราทำกัน งานคอนเสิร์ตตาม festival
กรุงเทพก็
เราสองคนเนี่ยทำกรุงเทพเยอะมาก
เยอะกว่า แน่นอนว่าพวกคอนเสิร์ตพวก music festival มันจัดกรุงเทพอยู่แล้วสังเกตได้จากเวลาศิลปินเมืองนอกมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
มัน Live in Bangkok ทุกครั้งมันไม่มี
ครับ
Live in
<laughs> ลำปางเนี่ยไม่มีแน่ๆ
เออไม่มีแน่ๆเออ
ใช่ สี่นะ
เออ
ทำงานเป็น ครีเอทีฟเป็นนักดนตรีลงเสียง
ใช่ใช่ การลงเสียงเนี่ยมันสามารถทำได้
ทำที่บ้านได้ไหม
แต่ว่าผมเคยคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเป็นโฆษกนักพากย์เสียงสปอตโฆษณา
ครับ ครับ
ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่เชียงใหม่ละ
ครับ
เขาทำห้องอัดเล็กๆ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่เขายังรับงานอยู่ที่เชียงใหม่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาไปอยู่กรุงเทพมา10 ปี
อืม
connection อ่ะมันไม่ได้เกิดจากการนั่งอยู่ที่เชียงใหม่ตลอดเวลา connection ของเขาที่เขาได้รับงานณปัจจุบันเนี้มันเกิดจากการที่เขาไปทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
มาประมาณ10กว่าปี ก็ยังมีคนในเอเจนซี่โฆษณายังรู้จักยัง keep in touch ยังติดต่อกันอยู่ตลอด เราก็ยังส่งอัปเดตเสียงใหม่ๆไปให้เขา เขาก็จำได้เขาเคยใช้เรา เขาก็ส่งมาเขาก็เลยอยู่เชียงใหม่ทำงานอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามากรุงเทพเรา
เพื่อมาเอาอะไร
มากรุงเทพอาจจะมาเอา connection ก็ได้ หลายคนอาจจะบอกว่าอ่ะมาอยู่กรุงเทพสัก10ปีอาจจะได้
ครับ
connection อะไรบางอย่างกลับไปบ้านอาจจะมี connection มีเส้นสายไว้ใช้งานต่อ หรือว่าร่วมงานกับคนในวงการในกรุงเทพได้ เพราะว่ายุคสมัยนี้มันก็ออนไลน์ไง
ครับ
มี Facebook มี
อือฮึ
video conference ผ่าน Line ผ่าน Zoom ผ่านอะไรเยอะแยะ Skype ก็มีใช่ไหม Facebook ก็
ครับ
video call ได้ FaceTime เพราะฉะนั้นมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำงานแบบออนไลน์ได้แล้ว แต่ว่า
อืม
connection อ่ะมันหาแบบออนไลน์ไม่ได้
ครับ
connection อ่ะมันเกิดจากการทำงาน การที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ครับ
มันก็เลยต้องมีการมาถึงที่แหละ มาอยู่กรุงเทพสักพักอ่ะเพื่อสะสม connection หรือว่าสะสมคนรู้จักในเส้นสายการทำงานที่เราทำอยู่ครับ ผมว่าเราทำเป็น artwork ลงในแฟนเพจให้คนดูให้เห็นเลยไหม
ยังไง
เป็นช่องซ้ายเชียงใหม่
ครับ
ช่องขวากรุงเทพ
อืม
หรือว่าช่องซ้ายเป็นต่างจังหวัดก็ได้
ครับ
ช่องซ้ายเป็นต่างจังหวัด ช่องขวาเป็นกรุงเทพในแต่ละสายงานแตกต่างกันอย่างไรทำเป็น
ครับ
artwork ให้เห็นเป็นอัลบั้มเดี๋ยวลงไว้ในแฟนเพจแฟนเพจของเราก็คือ
ครับ ครับ Sound About Facebook Sound About เลยใช้เลข20
20
ครับ UND
2 20 UND แล้วก็ about
ครับ
ตัว SOUND เนี่ย SO เราใช้เลข 20 แทน
ครับจะทำให้ดูว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า EP เนี้ยเรามาบอกว่า เหตุผลดีกว่าที่คนเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเพราะอะไรบ้างแต่ว่าผมว่ามันจะมีการเปรียบเทียบเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วกับกรุงเทพเนี่ยผมว่ามีความแตกต่างอยู่พอสมควรเลย
คนที่ฟังอยู่เขาก็อาจจะรู้หรือว่าสัมผัสในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ก็ได้นะเขาอาจจะมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้นะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดหรือคิดว่าทำไมคนถึงเข้ามากรุงเทพกันเยอะเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ว่าใน
ครับ อืม ครับ ครับ
part ที่เราพบเจอแล้วก็อ่านมาก็คือเรื่องงาน
อืม
เรื่องเรียน
เรียน
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องย้ายครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับแต่ว่าที่สำคัญน่ะน่าจะเป็นเรื่องงานเพราะว่าอย่างเรียนน่ะก็คือเรียนจบก็คือทำงานอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องงานก็คืองานที่นี่ที่กรุงเทพครับ
ครับ ครับ ก็เอาเป็นว่าเหตุผลก็ประมาณนี้หลักๆ
ครับก็วันนี้นะครับเรื่องของคนต่างจังหวัดบ้านนอกเข้ากรุงอย่างพวกเราเนี่ยก็ลองมานำเสนอและพูดคุยเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างในการที่คนต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพหรือว่าคิดว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันระหว่างต่างจังหวัดกับที่กรุงเทพบ้างนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับฝาก subscribe ช่อง YouTube Sound About แล้วก็ฝากรายการหยางฮั้ว podcast ไว้ด้วยแล้วครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟังอย่างฮั้ว podcast
หยางฮั้ว podcast